สำหรับคลิปนี้พิเศษมากๆนะครับผมให้คุณเลือก2ทางเพราะผมจะมาเล่นทั้งหมด2สไตล์ครับผมเล่นนะคือเป็นสายวิ่งปกติ ผมจะตั้งใจไม่หลบ skill knockback เลยแป๊บเดียวแม่งไม่ทันนี่ไงไบรแพลนดี เงียบ
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านที่น่ารักทุกคนหนุ่มสาวหน้ามนคนรักวันพีชกันด้วยนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative และนี่คือเกม Onepiece Bounty Rush Today นะครับผมโอ้โหเปิดตัวยาวมากๆนะครับผมนะแต่มันเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับผมผมอยากให้คุณรักผมนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณน้องชายที่น่ารักขอบคุณคุณหมูมะนาวนะครับผมคุณหมูมะนาวนะที่สนับสนุนไอดีนี้เข้ามานะครับผมและแน่นอนเป็นเรื่องของ Queen Hybrid หรือ Queen Cyborg นั่นเองนะครับผมหลายคนอยากดูนะว่าตัวละครนี้เป็นสายวิ่งแดงที่ค่อนข้างที่จะป่วนใน rank เลยนะครับผมเดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันต้องเล่นแบบไหนนะบอกเลยว่า เอาแบบกระชับและเข้าใจง่ายนะครับโอเคนะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปนี้นะครับผม skill หนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องของ Bright Pan นะครับผม skill นี้สามารถกดค้างได้นะครับผมและแน่นอนเป็น skill ที่สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผม 4% นะ skill นี้ต้อง control นิดนึงนะผมจะตีปุ่มปุ่มเข้าไปข้างหน้านะครับผมเราก็สามารถ control ม้วนได้นะครับผมนะให้โดนศัตรูนั่นเองนะครับผมศัตรูก็จะเอื้อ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 อะไรประมาณนี้นะครับผมและจะเกิดผล speed ด้วยเมื่อ skill จบลงนะหรือปล่อยมือนั่นเองนะครับ skill 2นะครับผม Sparking Queen นะ skill นี้นะผมพลังชีวิตโจมตีพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์เลือดเหมือนกันนะครับผมและตีการกดค้างจะเป็นการปล่อย laser beam ออกไปนะครับผมและเกิดผล speed เมื่อ skill จบลงนะฮะ และทำการ debuff พลังโจมตีศัตรู 20% นะครับผมทำการลด buff ไอ้พวก burst damage ได้ด้วยไงไอ้นี่เจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะนะครับผมแต่แน่นอนครับผมตัวละครนี้ไม่ได้มีดีแค่นี้ความสามารถของเขานั่นคือ passive ที่โกงและเกรียนของเขานะครับผมและสามารถมารับมือสายโล่อย่างนิกะได้เลยนะครับผมนั่นก็คือถ้าเขาโดน knockback ทุกครั้งที่โดน knockback เขาจะ heal ตัวเอง 30% และจะทำการร่องหนนะครับผมนะอันนี้คือเกรียนมาก เกรียนจริงๆล่องหนไปแล้วเวลา 14 วินาทีนะครับผมนั่นคือ skill ของพวกตัวละครล่องหนเลยนะมันโกงนะครับผมคือทุกครั้งที่โดน knockback จะล่องหน 14 วิ 14 วิ 14 วิอยู่แบบนี้นะครับผมและเมื่อเราร่องหนนะครับผมนะจะทำการชิงสมบัติโดยไม่สนศัตรูยืนได้เลยนะครับผมเฮ้ยมันเกรียนสุดๆนะครับผมและให้คุณดูอันนี้นะครับผมเมื่อคุณล่องหนเราคุณนึกภาพนะเมื่อคุณล่องหนแล้วคุณเข้าไปดึงธงโดยไม่สนคนยืนนะครับผมได้ trade แบบ EX เลยนะบิ๊กมัม คิดรอคุณ trade แม่งอยู่ใน legend เลยอ่ะเกรียนมากนะครับผมและสิ่งสำคัญคือจะไม่โดน knockback ด้วยเมื่อเวลาคุณดึงธงอยู่นะครับนั่นคือ trait ของมาโก้แสดงว่าตัวละครนี้รวมล่องหนของ Stealth Black นะครับผมรวมดึงธงไม่สนคนยืนของพวก EX นะครับผมและ มี trait ของเมาโก้ด้วยเฮ้ยครบเครื่องจริงๆนะครับผมนะแล้วทีนี้เรามา combo กันแบบนี้ให้คุณดูอันนี้เมื่อโดนศัตรูที่อยู่ในการเพิ่มพลังป้องกันมาโจมตีเราเว้ยคุณจะความเสียหายลดลงถึงครึ่งหนึ่งนะครับผมและฟื้นฟู 3% เลือดเราจะฮิวด้วยเฮ้ย อ่ะอย่างนี้ให้คุณนึกสมมติคุณ combo แบบนี้คุณโดน knockback จากนิกะแล้วคุณล่องหนนิกะยืนอยู่ในธงคุณเดินเข้าไปโง่ๆเลยดึงธงหน้าด้านๆนะครับผมนิกะจะเอาคุณออกธงไม่ได้นะครับผมนอกจากว่าจะใช้ skill คามินาริคุณถึงจะช็อตนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณหลบ skill นี้ได้แล้วคุณยังล่องหนอยู่คุณก็ดึงธงแม่งจนหมดอ่ะนิกะจะทำไงก็ตามคุณจะไม่ออกธง แล้วเวลานิกะตีปกติคุณจะเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดสู้แล้วมีลด damage ถึง 50% นะครับผม skill ทุก skill คุณจะถึกหมด What โอ้มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะสำหรับตัวนี้แต่เงื่อนไขคุณสังเกตไหมว่ามันต้องล่องหนเท่านั้นนะครับผมมันต้องล่องหนก่อนนะมันถึงจะโหดนะครับผมในการดึงธงนะตัวละครนี้ไม่จำเป็นต้องไล่ฆ่าเพราะ damage ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับผมแต่เน้นล่องหนแล้วดึงธงนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมสรุปมานะแล้วก็ passive อย่างอื่นก็เป็น passive ทั่วไปนะครับผมโอเคอย่างนั้นถ้าคุณอ่าน passive ตรงนี้แล้วทำความเข้าใจตามผมทันเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันต้องเล่นแบบไหนละนะครับผมทีนี้สำหรับคลิปนี้พิเศษมากๆนะครับผมให้คุณเลือก2ทางเพราะผมจะมาเล่นทั้งหมด2สไตล์ครับผมสไตล์แรกของเรานะครับผมนั่นคือ ที่ผมจะเล่นนะคือเป็นสายวิ่งปกติ เดินดึงธงทั่วไปนะครับผม perfect dodge หลบทมินได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ skill สวนอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งหาโอกาสในการดึงธงกับประเภทที่2คือผมจะตั้งใจไม่หลบ skill knockback นะครับผมเพราะผมทำการล่องหนไงทีนี้ถ้าผมบอกว่ามันเน้นล่องหนเนี่ยให้คุณมาดู gameplay ถัดไปเท่านั้นเองนะครับผมจะเล่นทั้งหมด2สไตล์นะครับผมนะเอาให้คุณเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมโอเค เราไปดูค่าปาร์ตี้กันครับค่าปาร์ตี้นะครับ161นะครับผมได้ทั้งหมด6 tag นะครับผมนะเรียกได้ว่า ID คุณหมูมะนาวโคตรฟูลเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เชื่อว่าเป็นแนวทางให้พวกคุณได้แน่นอนครับผม
ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ
เอาละครับมาตาแรกกันนะครับผมก็เดี๋ยวตานี้นะครับผมจะเล่นเป็นสไตล์แบบว่าสายวิ่งทั่วไปนะครับผมก็คือวิ่งยึดธงปกตินะ นะครับผมก็มี skill ก็พยายามจะหลบพยายามจะ perfect dodge อะไรปกตินะครับผมโอเคครับมาครับผมมาอย่างไวนะครับผมบึ๊บไม่มาแล้วควีนไฮบริดจ์ อะไรจ๊ะเอาไอ้หน้ากากแกยังไม่ถอดอีกแล้วไม่ไงเขาเปลี่ยนร่างกันหมดแล้วปังโอ้โหโดนไปนิดโดนไปแรงอยู่นะครับผมโดนแรงมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไงยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนนะครับผมมาเดินมาเลยนะจ๊ะดึงธงเรียบร้อยโอเคครับธงนู้นโร่งธงนู้นโร่งนะครับผมธงดีเฮ้ยศัตรูไม่ยอมยึดนะครับผมนะแล้วก็ยึดทมินธงดีไป คันจังเลยเว้ยเฮ้ยโอเคยึดเป็นที่เรียบร้อยอ้าวแม่มานะครับผมเฮ้ยมาทำไรแม่ไม่ตัวละครนี้ไม่ค่อยมี damage นะครับผมไม่ค่อยมี damage นะต้องใช้ skill นะครับผมถึงจะโดน damage แรงอยู่นะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไอ้เฮ้ย ไอ้แม่เอ้ย โอเคนะครับผมเราต้องล่องหนไงต้องล่องหนรบทมินนี่ครับผม วันนี้ไม่ตีหน้าเลยปังโอ้โห โดนเฮลเวนหลีนะครับผมโอเคทำอะไรนานไงปั๊บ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 รัวรัวรัวแต่เราติดไฟว่ะรัวรัว ติดช็อตทมิน ช็อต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 น่าเกลียดมากดีมากเพื่อนยิงแม่งเลย laser beam cannon อาร์ตไม่ แรงบล่าโอเคติดบูนะครับผมถอยดีกว่านะครับผมบิ๊กมัมเราไม่ไหวว่ะ รบทมินเป็นไงนี่ครับผมแนวทางยึดธงอีคือถ้าเล่นแบบนี้ก็จะกลายเป็นสายวิ่งปกตินึกออกไหมจะเป็นสายวิ่งทั่วไปอะไรประมาณนี้นะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยลองหนเลยเว้ยเอาวะเอาวะลองหนละ อันแน่อันแน่ skill บ้าเปล่าดึงธงกลางนะครับผม <laughs> เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปธงอีดีกว่าเอ้ยใครวะอย่ารบทำไมนะอย่ายิงเลเซอร์รักษาสิวโอ้โหรักษาสิวนะครับผมตายเลยนะโอเคเดี๋ยวเกิดใหม่ก่อนโอเคครับเกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมเฮ้ยรอมาอีกแล้วโอ้โหเพิ่งเกิดเองพี่กูเพิ่งเกิดเองไม่ไงรักษาสิวเมเซอร์ไปนะไม่ใช่เมเซอร์เลเซอร์นะครับผมก็เมเซอร์คนละท่าไหมเฮ้อสวัสดีจ้ารอผมไม่ได้คาดหวังความแรงนะผมไม่ได้คาดหวังความแรง นะผมต้องเล่นแบบปวดนิดนึงฮะ ดึงธงก่อนแล้วหูเกตน้อยนะครับผมดึงไวดึงไวมันมี passive อยู่ไงดึงไวนะแล้วก็เหรียญรอนะครับผมรอวิ่งนะ ดึงเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคเหลือ20วินะครับผม โอ้โหแม่งเอ้ยนายน้อยมาวะนายน้อยอย่านายน้อยนายน้อยมันดึงธง <laughs> นายน้อยมันดึงธงช่างแม่งนะครับผมไม่กันละกันไม่ไหวว่ะ โอเค เดินก่อนอุ้ยอ้ายจังเลยเดินอุ้ยอ้ายจังเลยดึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมทันไหมทันไหมธงนู้นน่าจะทันนะครับผมโอเคคิงอัลเบอร์เราดึงนะครับผมเรียบร้อยจะ4ธงนี่ครับผมนี่ก็คือการเล่นแบบเขาเรียกว่า step แบบ สายวิ่งทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวตาต่อไปผมจะเล่นแบบยอมโดน damage นะครับผมไปชมกันโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองยอมโดน damage กันนะครับผมนะก็คือเราจะพยายามล่องหนให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมซึ่งตัวละครที่มันสามารถทำ knockback ได้น่าจะเกือบทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคมาแล้วครับผมกับตาที่2นะอยู่ในด่านอารองปางนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าเราจะโดน knockback เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวโดนสายฟ้าทมินแล้วกัน ระวังระวังรบออกมานะจ้านี่ดึงธงไปก่อนนะครับผมตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ก็ดึงธงไปก่อนเรียบร้อยได้ธงแล้วนะครับผมขอ4ธงเลยแล้วกันเรามี queen 2ตัวนะครับผม double queen แบบนะครับผมกูดึงมาที่เรียบร้อยนะผม4ธงนะตัวทีมนู้นหวั่นแล้วกูโดน4ธงคืออะไรครับเนี่ยคืออะไรครับคือต้องบอกว่าควีนนั้นมันไม่ใช่สายวิ่งแบบเดินทางแบบเร็วอะไรขนาดนั้นนะผมมันต้องพึ่ง ร่องหนนั่นเองนะจ๊ะโอเคโอ้โหแม่งมีรถซิ่งนะผมถ้ามีเสียงเข้ามาขออภัยนะครับแถวบ้านมีรถซิ่งนี่ไงฟันดาบปะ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 นี่กระบี่กระบองโว้ยเคยเรียนเปล่าปังนี่ไง เฮ้ย knockback หน่อยที knockback หน่อยที เร็วเร็วเร็วเออนั่นนะครับผม14วิครับผมมีเวลามาละ ตรงไหนดีนะนี่ไงรบเกือบโดนเราเกือบโดนเรา เอะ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 นั่นไง ยึดทมินในน้องอ้าวเรียบร้อยดีอย่างงี้โหยไหมมันมีวิธีการเล่นนะครับผมคือยอมโดน knockback นั่นเองนะโอเคดึงให้เสร็จครับน่ะเองดึงได้กูก็ดึงได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยแต่เฮ้ยมันจะดึงสองธงเลยเว้ย ในนี่ ยิงแม่งก่อน นี่ไง laser beam cannon กระเด็นไปนะครับผมกระเด็นแบบแหลกๆมาแล้วเราอยากโดน knockback อีกอ่ะอยากโดน knockback อีกอ่ะทำไงดีนะครับผมหาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อนนะครับผมแต่เราเติมเกจก่อนไม่ได้เติมเกจก่อน อ้วนเหมือนสายโล่เลยว่ะนึกว่าสายโล่เนี่ย มาเติมหน่อย แม่มาเติมแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปแย่งอ้าวไอโซโลจะฆ่าได้ละ <laughs> โซโลจะฆ่าได้แล้วไม่ต้องถึงมือผม อะไรฮะ knockback ทีโอ้โหโซโลก็รีบไปหน่อยวะเนี่ยรีบไปไหม <laughs> ดึงทมินไปนะครับผมโอเคเฮ้ยถงบ้านโดนเฮ้ยถงบ้านโดนแม่งเอ้ยเครียดว่ะถงบ้านโดนเฮ้ยต้องโซนไว้นะครับผมไปกันธงไม่ได้นะเฮ้ยแรงไปเปล่าแรงไปเปล่าผมใส่วิ่งเองพี่ <laughs> จริงๆมันน่าจะ perfect dodge แล้วล่องหนนะแม่งจะเกรียนมากนะ เกรียนแบบโหแม่งไม่มีใครไม่เป็นสายวิ่งที่แม่งผมชอบเล่นเลยอะ จริงๆไม่ laser beam cannon ตุ้มไม่ฮี่เป็นไงล่ะกระเด็นไปอย่ามายุ่ง แม่เข้าไปแม่เข้าไป เนี่ยครับผมมันโอ้ช่วงท้ายแล้วว่ะผมไม่สามารถไปดึงธงได้แล้วนะครับผม เล่นแบบว่า <laughs> เดินบวกเดี๋ยวตายนะครับผมโอเคอ้าวซาโบไฟอ่ะซาโบไฟอ่ะ ไม่ไบแพรนไบแพรนปั๊บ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 ไม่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 อ้าวเรียบร้อยนะครับผม <laughs> ตายแล้วนะครับผมซาโบ <laughs> ไอ้ดึงที่ผมโธ่ไม่ดึงว่ะกดไม่กดมันไม่ไปนะครับผมปุ่มเสีย อะไรรบทมินเป็นไงล่ะยิงหน้าเลยปั๊บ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 โอ้ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปพบแมตช์สุดท้ายครับผมเดี๋ยวจะเล่นสไตล์นี้อีกตาหนึ่งครับ ถ้าคุณมองหาร้านเติมเพชรราคาถูกนะครับผมเพราะตัวละคร2ตัวนี้มีบัตรทองด้วยนะครับผมถ้าอยากเติมราคาถูกก็ทักไปหาคุณวัยรุ่นดูไบได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะลด 20-30% นะครับผมสำหรับทุกแพ็คเลยนะก็สามารถไปเติมกันได้นะครับผมนะและแน่นอนสำหรับคุณดูมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบนะครับผมในการรีวิวของผมกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะครับผมนะถ้าอย่างดีมากก็กดแชร์เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมจะได้รู้แนวทางจะได้เล่นไม่พลาดเลยประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวตอนสุดท้ายนะผมก็จะเล่นแนวโดน knock back นั่นเองนะรบทมินในน้อง เอาเป็นไรอ่ะเอายิงผิดนะโอ้ติดช็อตโอ้นี่ลองหดแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากโซโล <laughs> ฉันจะโอ๊ย แหลกอะไรนะรบทมินโอ้โหล่องหนได้แป๊บเดียวนะครับผมไอ้บ้าล่องหนได้แป๊บเดียว <laughs> ถอยมาก่อน หลบทมิน โอ้ยลองกดได้แป๊บเดียวแม่งไม่ทันนี่ไงไบรแพรนดีขอบคุณ เงียบเบาๆ เบาๆเบาๆอย่าเสียงดัง อ้าวกูหายแล้วหายล่องหนแล้วเว้ย หายล่องหนแล้วมาแล้ว อะไร คิดว่าแกแน่วะแกมาพร้อมกันแกคิดว่าแกแน่เหรอวะ คิงอยู่ฝั่งนู้นนะผมไม่ใช่คิงตรงนั้นนะ ยิงหน้าเลยปั๊บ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 ไม่ไง โอเคครับอุ้ยโดนชนแม่งเอ้ยชนแล้วหนีเรียกประกันเว้ยอ้าวแกยังใส่หน้ากากอยู่แล้วเนี่ยตีไบรแพรนไบรแพรนปั๊บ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 ดอดีดอดีปึ้งอ้าวไม่กันออกแบบแม่งหลบแม่งบักดอดไอ้นี่บักดอดบักดอดเหรอฮะเรียนมาจากช่องไหนวะเฮ้ยบักแบบนี้มันไม่ใช้กันแล้วไอ้ปั๊บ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 ตายเถอะมึงตายเถอะมึงตายเถอะมึงตีไงใครฆ่าไว้บ้าเอ้ยโดนแย่ง ดึงไปเพื่อน เอ้ยรบประมาณ Razor Beam Cannon ฮัตชอ <laughs> คนแรงครับผมเฮ้ยโซโลมาเว้ยโซโลมาจะยิงจากฝั่งนู้นเหรอ ขอ knockback ทีขอ knockback ทีอย่าร้องโหนเร็วๆเอ้ยขอบคุณมากคือเบาๆ เบาๆนะครับเบาๆนะครับอย่าเสียงดังไป อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวเขารู้ตัวอ๋อ ดึงทมิน เงียบๆมาแล้วเปิดเผยตัวตนแน่ข้าเองไม่ใช่ใครอื่นไม่ใช่สเตลแบล็กนะครับผมเป็นข้าเองเทคโนโลยีเจอมาอย่างนั้นหรือจะมาสู้เทคโนโลยีของเราดึงก่อนแรปนี่ไง <laughs> ถ้าโดน knockback ผมก็จะวิ่งไปถงบ้านเขานะครับผมแน่มาดิมาดิ knockback เลยบิ๊กมัมปะโตเอ้ยผิดคิวนะผมขออภัยด้วย เอ้ยคิดรอมาเว้ยเฮ้ยตัวนี้มันไม่ knockback ผมมาเด้มันไม่ knockback ผมมาเด้ อ๋อโดนตัดเลือด knockback น้อย knockback หน่อยเร็วเร็วเลยอย่า knockback จังเลยยิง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  นั่นแหละสุดยอดเดี๋ยวไปตรงอีตรงอีมันเอ้ยมันรู้ไอ้นี่ไปตรงอีนะครับผมเบาๆ เออนั่นแหละดึงเลย10 วิเป็นอย่างไรเรียบร้อยเอ้ยทันปะวะเรียบร้อยครับผมชนะปะชนะปะวะดึงไอ้ก็ดูออกไม่ทันนะครับผมมันหลายวิหลายวิเฮ้ยตรงนั้นผมไม่กันแล้วช่างแม่งนะครับผมดึงทันเรียบร้อย4 ธงครับผมจบไปครับสำหรับควีนนะครับผมเล่นสไตล์นี้ก็ได้ยอมโดน skill นะครับผมนะอยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาแล้วกันครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านด้วยครับนะโมตัสสะภะคะวะโตครับ